สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องแหล่งกำเนิดแสงไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง เด็กๆกลับไปทบทวนกันหรือเปล่าคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องการเคลื่อนที่ของแสงจะมาให้นักเรียนได้ศึกษากันค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย แสงเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตา เมื่อแสงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงแล้วไปกระทบกับวัตถุอื่น เราจะสามารถมองเห็นแสงได้ค่ะ แสงจะเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางค่ะ และเป็นแนวตรง และจะมีลำแสงนะคะที่พุ่งออกมาจากแหล่งกำเนิดแสง เราเรียกว่าลำสีของแสงค่ะ เมื่อเราเรียนรู้เนื้อหากันไปแล้ว เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าแสงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงเป็นแนวตรงจริงไหม เดี๋ยววันนี้เรามีกิจกรรมให้เด็กๆทำค่ะ กิจกรรมที่ 8 สังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ของแสง พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะที่เราใช้ในการทำกิจกรรมจะมีกระดาษแข็ง 3 แผ่น คลิปหนีบกระดาษ และก็เทียนไขค่ะ เด็กๆเตรียมไว้ได้เลยนะคะ วิธีการทำของเรานะคะ มีดังนี้ นำกระดาษแข็งนะคะ ที่เราเตรียมไว้ 3 แผ่น นำมาเจาะรูตรงกลาง ให้รูอยู่ในแนวเดียวกันทั้ง 3 แผ่นเลยนะคะ จากนั้นนำคลิปที่เราเตรียมไว้มาหนีบไว้กระดาษข้างล่างค่ะ แล้วก็นำมาตั้งเรียงกันแบบนี้ พร้อมกับจุดเทียนนะคะ ไว้ข้างหน้ากระดาษ การจุดเทียนต้องจุดในระดับของสายตาที่เราสามารถมองเห็นผ่านช่องรูนี้ได้นะคะ มาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะคะ เราจะสังเกตผ่านรูที่เราเจาะกระดาษแข็งทั้ง 3 แผ่น และวางในแนวเดียวกัน เราจะสามารถมองเห็นเปลวเทียนไขได้ค่ะ จากนั้นขยับกระดาษตรงกลางออกค่ะ เราไม่สามารถมองเห็นเปลวเทียนได้ จากนั้นขยับกระดาษแผ่นที่ใกล้เทียนที่สุดค่ะ เราก็ไม่สามารถมองเห็นเปลวเทียนได้ เราขยับกระดาษแผ่นที่ใกล้เราที่สุดค่ะ เราก็ไม่สามารถมองเห็นเปลวเทียนได้ เรามาสรุปผลการทำกิจกรรมพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ การสังเกตเมื่อให้รูทั้ง 3 อยู่ในแนวเดียวกัน ผลของการสังเกตเรามองเห็นแสงจากเทียนค่ะ การสังเกตเมื่อขยับกระดาษแข็งแผ่นที่อยู่ตรงกลาง ผลการสังเกต มองไม่เห็นแสงจากเทียนไขนั่นเองค่ะ การสังเกตเมื่อขยับกระดาษแข็งแผ่นที่อยู่ใกล้เทียน ผลของการสังเกตเรามองไม่เห็นแสงเทียนไข การสังเกตเมื่อขยับกระดาษแข็งแผ่นที่อยู่ใกล้ตาผู้สังเกต ผลการสังเกตเรามองไม่เห็นแสงจากเทียนไขค่ะ ก่อนที่เราจะไปสรุปกิจกรรมนะคะ เรามาช่วยกันตอบคำถามในข้อนี้กันก่อนนะคะ เมื่อขยับกระดาษแข็งแผ่นใดแผ่นหนึ่งให้รูเจาะไม่อยู่ในแนวเดียวกัน แล้วมองผ่านรูที่เจาะนักเรียนจะมองเห็นเปลวเทียนหรือไม่ เพราะอะไร หาคำตอบได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบนะคะ เมื่อขยับกระดาษเราจะไม่สามารถมองเห็นเปลวเทียนได้ เนื่องจากว่าแสงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงเป็นเส้นตรง ดังนั้นเมื่อเราขยับกระดาษใช่ไหมคะ แสงจะไม่สามารถเลี้ยวผ่านรู และไม่สามารถมองเห็นเปลวเทียนได้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เราพร้อมที่จะสรุปกิจกรรมด้วยกันหรือยัง มาค่ะ เรามาเริ่มสรุปกิจกรรมกัน จากกิจกรรมที่ทำในวันนี้นะคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่า แสงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทาง และเป็นแนวตรงเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ จากการทำกิจกรรม การสังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ของแสง คุณครูหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของนักเรียนนะคะ และนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ เพื่อที่เราจะได้เก่งขึ้น และก็อย่าลืมกลับมาเรียนกับคุณครูในคาบต่อไป สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย